น้องจะพาไปดูตรงล้อเลย อันนี้ลูกค้าสั่งว่าขอเป็นทรงเมกาที่กำลังยอดฮิตกันอยู่นะตอนนี้ ขอบ 20 ออฟลึกนะคะ แล้วก็จะเป็นตัดเงา2สี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องมิตซูสายลุยในรูปแบบที่เจอกันที่โชว์รูมนะคะวันนี้จะมีความพิเศษมากๆนะคะ เกี่ยวกับตัวยางของเรานะคะ อ่ะล้อแม็กกับยางแล้วกันนะคะคันนี้อ่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องพามาชมตัวนี้ ซึ่งจะเรียกว่ามันเป็นตัวบุกเบิกของเราเลยกับการใส่แต่งล้อแบบเมกานะคะ ทรงเมกาที่ทุกคนพูดถึงกันนะคะ ตอนนี้เรามีให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตั้งแต่ข้างหน้าเหมือนเดิม เดี๋ยวจะพาดูช็อตใหญ่ ๆ ก็คือจะพาดูล้อเนาะ อันนี้นะคะด้านหน้าก็ใส่กันชนหน้า KTC นะคะ แล้วก็จะมีสกู๊ปหน้ารถนะคะ ตัวอักษร Triton จะได้รู้ว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ แล้วมาดูทางฝั่งนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ครอบไฟหน้านะคะ ใส่มาให้เรียบร้อย เนาะแล้วก็ คิ้วล้อ เราจะพาวนไปก่อนนะคะ เราจะยังไม่ให้ดูช็อตเด็ดของเรา คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นคนที่ เน้นว่า เขาเป็นคนที่กลัวว่าถ้าฟิล์มทึบไปเขาจะมองไม่ชัดเขาก็เลยขอว่าอย่าเพิ่งติดฟิล์มเดี๋ยวลูกค้าไปติดเองนะคะ แล้วก็จะมีกันสาดนะคะที่เรามีให้แล้วก็เบ้ามือนะคะ บันไดข้าง นะคะ roll bar ของ Outlander นะคะ เช่นเคย กันชนท้ายค่ะ กันชนท้าย รุ่น standard หูแดงของเรานะคะ ตัวนี้คราวนี้นะคะ น้องจะพาไปดูตรงล้อเลย อันนี้ลูกค้าสั่งว่าขอเป็นทรงเมกาที่กำลังยอดฮิตกันอยู่นะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะใส่เป็น แม็กขอบ 20 ออฟลึกนะคะ แล้วก็จะเป็นตัดเงาสองสี ตรงนี้ลายมันจะคล้ายๆจักรสักอย่างหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าลายอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะหน้ายางจะ 33 นะคะ แล้วแก้มยางจะอยู่ที่ 12.5 นะคะ ตัวนี้เป็นขอบ 20 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่นิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าถ้าใส่ล้อทรงเมกาแบบนี้ต้องยกไหมต้องยกอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็ต้องยกทั้งหน้าและหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้คันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีให้ดูอีกคันหนึ่งซึ่งเป็น ตอนเดียวสีขาวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะใส่คอกสีดำแล้วแต่งเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมาก เดี๋ยวจะพาชมอีกคันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ น้องก็ เดี๋ยวขอแจ้งก่อนละกันว่าตัวตอนเดียวของเรานะคะ จะมี สีทั้งหมด 2 สี และมีทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้นะคะ สีขาวอย่างคันนี้เป็นสีขาวเกียร์ธรรมดา ตัวนี้จะอยู่ที่ 659,000 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสีบรอนซ์บวกเพิ่มอีก 7,000 จะอยู่ที่ 666,000 บาทนะคะ แล้วถ้าเป็นออโต้นะคะ ออโต้จะอยู่ที่ 704,000 บาท ถ้าเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็บวกเพิ่มอีก 7,000 บาท ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ บรอนซ์เงินก็ราคาอยู่ที่ 711,000 บาทนะคะ ค่ะยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องมิตซูสายลุยด้วยนะคะ น้องก็จะมีรถแปลกๆใหม่ๆมาให้ทุกคนได้เห็น ซึ่งคันนี้ขอนำเสนอนะคะ ขอบ 20 ทรงเมกา ใครสนใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ 099-461-5466 เบอร์เดียวเบอร์เดิมนะคะ น้องแต่งให้ตามใจคุณนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always start, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. I never see you happy. You always treat me badly. You say you always start, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. What we made a plan, we did not care. Was a mistake. Why I never saw it. Why we made a plan, we did not care. Was a mistake. Why?